ข่าวด่วนครับทุกคน พ่อฮักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรือพ่อเสวียน แวะมาเยี่ยมเยือนบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ หากใครยังจำได้นะครับ FC แฟนคลับ หรือพ่อฮัก คุณพ่อเสวียนนะครับที่เคยมอบเงินรางวัลน้ำใจ ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบสดๆ สองหมื่น บาท หลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคน ตอนนั้นก็คือกลายเป็นกระแส กลายเป็นไวรัลกันไปเลย ใครยังจำได้บ้างครับ พ่อฮัก พ่อเสวียนนะครับ วันนี้ได้แวะมาเยี่ยมเยือนบ้านลูกสาวที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับทุกคน และวันนี้โอ้โหทำบุญกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหนักมากๆครับทุกคนแบบโอ้โหล้วงเงินมาเป็นอัดนี้เลยนะครับ แล้วก็วันนี้ครับทุกคนเราจะเห็นได้ว่าบรรยากาศที่บ้านน้องนะครับคึกคักมากๆ กับเหล่าบรรดา FC แฟนคลับครับที่แวะเวียนมาเยี่ยมเยือนบ้านน้องครับ แล้วก็ร่วมทำบุญกับกองกฐินของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ วันนี้คุณพ่อเสวียนเนี่ยนะครับโอ้โห ได้ทำบุญกันเยอะมากๆเลยนะครับ ต้องบอกได้ว่าขนลุกครับ แล้วก็คุณพ่อท่านเนี่ยเข้ามาเยี่ยมบ้านน้องนะครับ ก็คือแบบมาช่วงที่น้องเนี่ยไม่อยู่แล้วเสียดายมากๆเลยนะครับ และก็หลายคนคงจำได้นะครับกับคุณพ่อท่านนี้นะครับที่มอบเงินให้น้องในวันนั้น แล้วก็ต้องบอกว่าคุณพ่อท่านนี้สุดยอดมากๆ ร่วมทำบุญแบบเยอะมากๆ โอ้โห เอาเงินมาเป็นปึกแบบนี้เลย แล้วก็เสียบเสียบเสียบทำบุญกองกฐินนะครับทุกคนน่ารักมากๆ แล้วสำหรับวันนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยถือได้ว่าน้องไม่อยู่นะครับ น้องไม่อยู่บ้านนะครับ ในช่วงเช้าวันนี้น้องไปแสดงที่มหาสารคามเนาะอำเภอเชียงยืนสารคามนั่นเองครับทุกคนตำบลกู่ทองนะครับซึ่งวันนี้รู้สึกว่าจะเป็นงานเสดิร์ดแบนทีมงานเสดิร์ดแบนเนาะมานี้เลย แล้วก็ต้องบอกได้ว่าวันนี้แฟนคลับ FC ที่อยู่ใกล้ ก็เตรียมตัวที่จะไปดูน้องกันแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์โพสต์ของบอสโจเนี่ยเยอะมากๆนะครับทุกคนนะ หลายๆเหตุการณ์หลาย ๆ เรื่องราวครับกับบรรดา FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งที่มาเซอร์ไพรส์บ้างกับหลาย ๆ เหตุการณ์เนาะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจำได้หมดนะครับ อย่างเหตุการณ์นี้เองทุกคนก็น่าจะจำได้ที่คุณพ่อท่านได้แบบไปหาอุ๋งอิ๋งแล้วบอกว่าชื่นชอบน้องมาก ๆ รู้สึกแบบเหมือนผูกพันเนาะรู้สึกแบบคือถูกชะตานั่นเองครับทุกคนแล้วก็ขอให้น้องรักษาผลงาน รักษาความดีแบบนี้ตลอดไปนั่นเองเนาะที่คุณพ่อเสวียนเนี่ยเคยพูดไว้ก่อนที่จะมอบรางวัลน้ำใจให้กับน้องในวันนั้นเองครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้อุ๋งอิ๋งเป็นยังไงน้องก็เป็นอย่างนั้นครับแล้วคุณพ่อเสวียนเนี่ยก็แวะเวียนมาหาน้องนะครับมาร่วมทำบุญกับน้องนั่นเองครับทุกคนอุ๋งอิ๋งถือว่าคนที่โชคดีมากๆนะครับที่มีแฟนคลับเมตตา มีแฟนคลับที่รักและก็เอ็นดูน้องนะครับหลายคนเนี่ยไปคอมเมนต์นะครับใต้โพสต์ของพี่บ่าวโทนเนาะซึ่งเป็นช่องพี่บ่าวโทนได้มีการโพสต์คลิปของคุณพ่อเสวียนที่มาบ้านน้องเนี่ยเอาไว้นะครับหลายคนไปหลายคนเนี่ยไปคอมเมนต์ที่บอกว่า คุณพ่อท่านเนี่ยนะครับมอบรางวัลน้ำใจให้น้องอยู่เรื่อยๆเลยนะครับแต่แบบไม่ได้ออกสื่ออะไรมาก แต่ก็มอบให้น้องทุกครั้งนะครับที่เวลาที่น้องโชว์หรือว่ามีโอกาสนะครับคุณพ่อเนี่ยก็จะมอบให้น้องอยู่เรื่อยๆนั่นเองครับทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นโมเมนต์น่ารักมากๆ แล้วก็วันนี้ที่บ้านของน้องก็ถือได้ว่าคึกคักนะครับถึงว่าน้องจะอยู่หรือไม่อยู่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับก็แวะไปเยี่ยมเยือนที่บ้านน้องไม่ขาดสายเลยทีเดียวแล้วก็กาแฟหอบฝันของน้องอุ๋งอิ๋งถือได้ว่าขายดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเปิดตอนไหนเนาะก็ขายดีมากๆเลยนะครับนะก็ถือได้ว่าปังมากๆแล้วก็ตอนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับน้องก็ถือได้ว่าทำงานทุกวันเลยนะแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะให้กำลังใจในทุกๆช่องทางนะครับอย่างล่าสุดน้องเหมือนโพสต์เกี่ยวกับอ่าอยู่ในแอปดำนะครับเป็นเป็นคลิปวิดีโอร้องเพลงแล้วก็มีเพลงที่อ่าเหมือนกับว่าต่อสู้นะครับต่อสู้เพื่อคุณพ่อคุณแม่นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็ค่อนข้างที่จะเข้าไปให้กำลังใจเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะทำอะไรนะครับตอนนี้น้องก็กลายเป็นกระแสไปหมดนะครับอย่างไปร้องเพลงคนนั้นคนนี้ก็กลายเป็นกระแสนะครับทุกคนคนดังมันมามันย่อมมากับกระแสอยู่แล้วไม่ว่าจะทำอะไรเนาะทุกคนก็กลายเป็นที่จับจ้องหมดนะครับนี่แหละเหตุผลที่บอสโจถึงจัดระเบียบยูทูบเบอร์เนาะทุกคนในการถ่ายทำต่างๆไม่ว่าจะเป็นอยู่หลังเวทีไม่ว่าจะเป็นอยู่หน้าเวทีนะครับบอสโจเนี่ยจัดระเบียบถือว่าดีมากๆเพราะว่าถ้าบางทีภาพมันหลุดออกมาเกี่ยวกับวงมันก็จะเกิดความเสียหายเนาะเพราะว่าตอนนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยถือว่าเป็นที่จับจ้องระดับประเทศเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นถ้ามีภาพหลุดที่ไม่ดีออกมาหรือว่าภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับมันก็จะเกิดผลเสียกับวงนั่นเองครับทุกคนเนาะบอสโจคือบริหารได้ดีมากๆและเมื่อวานเราได้เห็นบอสโจเนี่ยได้ประชุมลูกทีมใครได้มีโอกาสดูไลฟ์สดที่บอสโจประชุมลูกทีมบ้างนะครับเมื่อวานนี้ถือได้ว่าบอสโจเนี่ยสอนลูกทีมได้ดีมากๆเลยนะครับสอนการเป็นอยู่การเข้าหาคนการออยู่ในสังคมนะครับการรู้จักไปมาราไหว้การรู้จักไหว้คนนะครับซึ่งเมื่อวานนี้บอสโจก็ได้พูดถึงเรื่องของการอออกกลางฤดูกาลด้วยนะครับซึ่งเหมือนกับว่าถ้าออกกลางฤดูกาลเนี่ยวงอื่นเขาก็จะไม่ได้รับกันนั่นเองครับทุกคนเนาะมันเป็นธรรมเนียมของหมอลำนะครับกับบางทีแบบนางเอกเนี่ยลงจากวงกลางคันนะครับจะไปขึ้นวงอื่นเขาก็ไม่รับนะทุกคนเขาให้เกียรติกันสำหรับวงหมอลำแล้วก็เหมือนกับเป็นธรรมเนียมของหมอลำด้วยที่เหมือนกับว่าถ้าคนนี้ออกกลางฤดูกาลอยากจะไปขึ้นวงนี้ก็เขาก็ไม่รับกลางฤดูกาลนะทุกคนนอกจากจะปิดฤดูกาลแล้วนั่นเองครับทุกคนเขาถึงจะรับกันนะก็ถือได้ว่าเมื่อวานนี้บอสโจสอนลูกทีมไว้ได้ดีมากๆแล้วก็ต้องต้องเป็นผู้บริหารที่เยี่ยมมากๆสำหรับบอสโจเนาะแล้วก็อ่ะมีดราม่าใช่ไหมครับทุกคนหลังจากที่บอสโจได้มีการไลฟ์สดเมื่อวันก่อนนะครับทุกคนเหมือนกับว่ามีคนเข้าไปต่อว่าหรือว่าอะไรสักอย่างว่าดันแต่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงไหมนะครับจริงๆแล้วมันไม่จริงเลยนะทุกคน ความดันหรือไม่ดันเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวศิลปินด้วยซึ่งบอสโจเนี่ยดันทุกคนจริงๆนะทุกคนได้ออกเพลงเกือบหมดนะครับทุกคนทุกคนสังเกตดูไม่ว่าจะเป็น เหล่าบรรดาพระเอกนางเอกตอนนี้คือมีซิงเกิล กันเข้ามาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆให้เห็นแล้วก็มีผลงานออกมาให้เห็นส่วนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงเนี่ยน้องถือว่าเป็นศิลปินที่ชูวงแล้วก็มีกระแสมากๆเพราะฉะนั้นแล้วการดันน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยอุ้มข่าวกระแสมองว่ามันก็สมควรที่จะดันนะเพราะว่าน้องเป็นตัวชูวงแล้วก็มีฐาน เอฟ ซี เยอะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเนาะให้คนเข้าไปดูหมอลำให้ไปดูองค์กรเขาเนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นแล้วสมควรที่จะดันนะไม่มีเหตุผลไหนเลยที่จะไม่ดันอุ๋งอิ๋งถ้าอุ้มเป็นผู้บริหารอุ้มก็ดันนะครับทุกคนก็สำหรับคอมเมนต์ที่ ไปเม้นเขาเนาะทุกคนก็คิดด้วยเนาะทุกคิดด้วยว่าอ่าเหตุสมควรอะไรยังไงที่เขาสมควรจะดันนั่นเองครับทุกคนแต่แต่บอกแต่อุ้มอิ่มข่าวแต่เท่าที่ดูคือบอสโจแกดันทุกคนเลยนะแกดันทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นนางเอกพระเอกหรือว่าลูกทีมต่างๆในวงแม้กระทั่งตลกแกก็ยังดันเลยอย่างยายเวอร์เองแกก็ออกอัลบั้มให้นะครับออกเพลงให้นะเพราะฉะนั้นแล้วมันอยู่ที่บุคคลมากกว่าว่าจะต่อยอดความปังนั้นอะไปยังไงไปในทิศทางไหนนะครับน้องมิมข่าวกระแสคิดว่าเป็นแบบนั้นมากกว่าแล้วก็อุ๋งอิงเนี่ยถือว่าสมควรดันเพราะว่าน้องมีกระแสจริงฐาน เอฟ ซี แฟนคลับเยอะจริงนะครับแล้วก็ไม่มีเหตุผลเลยที่จะไม่ดันอ่ะทุกคนสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้เนาะน่าส่งเสริมแล้วก็ อ่าน่า ให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลาสำหรับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสน้อยจะมานำเสนอของคุณพ่อเสวียนคือน่ารักมากๆแวะเวียนมาทีไรเนี่ยก็ได้รับความน่ารักเสมอนะครับทำบุญแบบโอ้โหเป็นคนนี้แหละทุกคนเขาถึงแบบมีเงินเขาถึงรวยเนาะเขาทำบุญแบบเป็นก้อนอย่างนี้เลยอะนะครับเอาเงินแบงค์พันมาเป็นก้อนแบบนี้เลยแล้วก็ให้เหมือนกับว่าให้คนที่มาด้วยน่ะปักปักปักนะครับทุกคนปังมากๆถือว่าบุญหนักฝักใหญ่นะครับเหมือนกันกับอุ๋งอิงเพชรแพงเนาะเขาถึงได้มาเจอกันนะครับก็นะ นะครับ ก็ขอกำลังใจให้กับน้องด้วยกันแล้วกันถือได้ว่าทำงานทุกๆวันจริงๆสำหรับน้องอุ๋งอิงเพชรแพงนะครับแล้วก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับในทุกๆการเดินทางด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณพ่อเสวียนในวันนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสอีกเช่นเคยนะครับสนับสนุนอุ้มอิ่มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับรักทุกคนนะครับ